สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มามามื้อนี้สิพาย่างมาเลาะเบิ่งเห็ดหลังจากฝนตกเอาคือห้อยคนย่างเข้ามาเถอะล่ะเดี๋ยว ฝนตกแล้ว อาจเห็ดอาจจะเกิดขึ้นทันทีทันใดพี่น้องจ้า ย่างเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ด เบิ่งส่งห้อยคนขึ้นเป็นทางสองลองพี่น้อง ป๊าดเห็ดอีหยังมันคือดอกใหญ่แท้ เบิ่ง ดอกเห็ดไหม ปื๊ด ไปย่างไปเบิ่งตัวพี่น้อง เป็นตามีเห็ดบ่ ย่างเบิ่งกันน่ะ อุ๊ยเห็ดอะไร เห็นตั้งแต่กาฝากอันนี้เห็ดฝากสิพี่น้อง แทนแทนแทน เห็ดอีหยังบ่รู้ มีอีก พี่น้องย่าง เดินคนเดียวมาโดโด มันเป็นตามีเห็ดดำเห็ดอีหยัง เห็ดแต่ดำทรัดคันตะแลนบ่บ้านนี้เขาเอิ่น มันเป็นหญ้ามอดหญ้าเมิสขึ้น เป็นตาอยู่นะคะ เป็นคือจังทางคน ย่างมา คือทรงเมื่อย เฮ้ย ขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เป็นตามีเห็ดแต่ไม่มีเห็ด คือสิบ่ได้กินดอกเห็ด ปื๊ดเห็ดอีหยังพี่น้อง อุ้ย เต็มตัวอยู่ เหม็นมาก โอ้ย เฮ้ยแล้วเบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง เอา อุ้ยแมงอันนี้ก็หลายพี่น้องนี่แมงอันนี้ นี่ เดี๋ยวเบิ่งดอกเห็ดหัวตะเกิด แบบว่า เพิ่นหลงพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ ไปต่อ พี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะ เห็ด โอ้ยดอกนี่ แข็งอยู่เฮาก็รอเอาอันนี้เก็บไปกินนะพี่น้องบ่ได้เก็บไปขาย นี่ โอเคอยู่โอ้ย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ ดอกเห็ดถือฝนก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งดอกเห็ดแน่ เห็ดยามนี่มันบ่งามเลยล่ะ เห็ดยามอัน ฝน ก็เก็บเอาไปกินซื่อๆล่ะพี่น้อง นี่ เอาดอกมันงามดอกบ่งามก็บ่เอา เห็ดยามนี่ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปย่างต่อ พอออกข้าอยู่หั่นจักดอกใหญ่ๆเนี่ยเนาะ นั่งลงลุกขึ้นวิ่นมองมัน โอ้ย พ่อข้าอยู่หั่นแล้วพี่น้อง อู้ยละเบิงมันหยังนี่สัตว์มาเตะมันบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาได้บ่ เอายังแข็งอยู่ต้นนี่ ยังเด้อแข็งอยู่ อืมเอาได้เสย ละเบิ่งดอกนี่ นี่ พี่น้อง อุ้ย ได้บ่เน่า บ่เน่าพี่น้อง งาม ถือฝน เดี๋ยวเบิ่งสองดอกนี่ อืม ตะมุตะมิ เถอะนอ นางเอ้ยผู้ล่ะ ว้าย เอ้ยกำลังงาม พอเฮ็ดพอเฮ็ดเดี๋ยวเด้อ กัดขาก่อน โอ้ย แม่งหลาย พี่อีกดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเอาสองดอกมาตัดพี่ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ยตัดขา อุ้ยบ่มีหนอน อุ้ย งามแห้ง งามจ้างาม พูดล่ะ อุ้ยบ่มีหนอนจัก พูดล่ะ งาม ว่าแม่นสิบ่ได้เก็บน้ำเพิ่น รอบที่สองนี่ อุ้ยงามบ่มีหนอนเลยพี่น้อง พูดน่ะ ไม่มีหนอน งามคักงามแน่ เฮ็ดอ้วรั่วอยู่ ไปตัวจ้ะ เห็นบ่ได้เฮ็ดแล้วสามดอก ใหญ่ๆเลยสี่ดอก คือบ่พออีกเนี่ยล่ะ พอซ้ำนี่ติ เจอแค่สามดอก สุดป่าแล้วตัวนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งดอกเห็ดแน่ เห็ดยามนี่มันบ่งามแล้วล่ะ เห็ดยามอัน ฝน ก็เก็บเอาไปกินซื่อๆล่ะพี่น้อง นี่ เอาดอกมันงามดอกบ่งามก็บ่เอา เห็ดยามนี่ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปย่างต่อ พอข้าอยู่หั่นจักดอกใหญ่ๆเนี่ยเนาะ นั่งลงลุกขึ้นวิ่นมองมัน โอ้ย พ่อข้าอยู่หั่นแล้วพี่น้อง อู้ยละเบิงมันหยังนี่สัตว์มาเตะมันบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาได้บ่ เอายังแข็งอยู่ต้นนี่ ยังเด้อแข็งอยู่ อืมเอาได้เสย ละเบิ่งดอกนี่ นี่ พี่น้อง อุ้ย ได้บ่เน่า บ่เน่าพี่น้อง งาม ถือฝน เดี๋ยวเบิ่งสองดอกนี่ อืม ตะมุตะมิ เถอะนอ นางเอ้ยผู้ล่ะ ว้าย เอ้ยกำลังงาม พอเฮ็ดพอเฮ็ดเดี๋ยวเด้อ ตัดขาก่อน โอ้ย แม่งหลาย พี่อีกดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเอาสองดอกมาตัดพี่ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ยตัดขา อุ้ยบ่มีหนอน อุ้ย งามแห้ง งามจ้างาม พูดล่ะ อุ้ยบ่มีหนอนจัก พูดล่ะ งาม อู้ ว่าแม่นสิบ่ได้เก็บน้ำเพิ่น รอบที่สองนี่ อุ้ยงามบ่มีหนอนเลยพี่น้อง พูดน่ะ ไม่มีหนอน งามคักงามแน่ เฮ็ดอ้วรั่วอยู่ ไปต่อจ้ะ เห็นบ่ได้เฮ็ดแล้วสามดอก ใหญ่ๆเลยสี่ดอก คือบ่พออีกเนี่ยล่ะ พอซ้ำนี่ติ เจอแค่สามดอก สุดป่าแล้วตัวนี้ เอาพี่น้องย่างมาสักพักหนึ่งแล้ว เมื่อยแล้วโอ้โอ้ โอ้ย เห็ดพี่น้อง เห็ด กำลังสิบอกว่าเมียบ้านพี่น้อง พ่อเห็ด อุ้ย แต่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 พ่อเห็ดพี่น้องพ่อเห็ดเก็บเกินบาดนี้ มาเก็บน้ำกันพี่น้องมาเก็บน้ำกัน เดี๋ยวให้เบิ้ง กำลังว่าสีเมียบ้านพี่น้องมาเก็บเห็ด เห็ดจังไดเนาะบาดนี้ เห็ดจังไดอันขากล่องจังค่อยสิบ่ขวม อย่าขวมด้า อย่าว่า ได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง ว่าแม่นแต่สิได้เมียบ้าน มีอีกบ่คันได้หมุนไปนี่อีกชึบ เกี่ยงคอนลอนอยู่พี่น้อง หัวสัก นี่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  นี่ อุ้ย เห็นมันหัวสัก เอาขากล่องมาผิดชีวิตเปลี่ยนพี่น้อง นักขี่กระเดี่ยมบ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นสิเอาขากล่องมาอยู่มื้อนี้ขากล่องบ่โอเค จับภาพไม่ได้ใกล้ พี่น้องเอ้ยพี่สองดอก สองดอกนะคะ ฝนตกเปียกเห็ดก็เปียก ไปพี่น้องย่างต่อบาดนี่หาเบิ่งต่อกัน เอาพี่น้อง ใส่ละรถ เอบ้างค่ะเมียบ้าน ได้เห็ดเหลืองน้อยหนึงแล้วก็ เห็ดเอ่อไข่โยหันเห็ดผึ่งหวานพี่น้อง จักดอกเหรอสองสามดอก เมียบ้านแล้วอันมัน ปลามันเปียกมันจืด เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง แทนแทนแทน ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ไปแล้วพ่อได้หอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง อันพี่ๆผู้ใดเบิ่งแล้วก็มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องสาวไทยไกลบ้านเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย โอ้ยเมื่อย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย มืดแล้วไหมเบิ่ง มืดแล้วจ้า ไปหารถตัวบัดนี้พูดรถจอดอยู่ทางผุน ต้องบ่พอเฮ็ดอีกเนาะ เมื่อย